เพจนุกเกอร์โซนขาย ID Free Fire คุ้มๆ มีให้เลือกเยอะ ราคาถูกจนถึงแพง และก็รับฝากขายรหัสลงเว็บและเพจด้วย วันเดียวก็ขายออกแล้ว มี ID ปักธงให้เช่าเริ่มต้นชั่วโมงละ 30 บาท แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีทุกวัน ลิงก์เพจใต้คลิปเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง KAITOM KUNG กันอีกเช่นเคยนะคะ
Don't believe Shiro.
สำหรับ กิจกรรม วันนี้นะคะ
When it comes to the Garcias,
ที่มันกลับมานะ คะก็จะเป็นหมัดไฟนั่นเองนะคะ
I'm the good boy.
กลับมาในรอบ 1 ปีนะคะสำหรับกิจกรรมมันนะคะ ก็จะเป็นกาชา 4 เหรียญนะคะ รอบปีที่แล้วนะคะ มันมาแบบ 3 เหรียญเนาะ มันออกง่ายมากนะคะ 1,000 เพชรก็ได้แล้วนะคะสำหรับหมัดของพี่ที่ได้มา 1,000 เพชรเท่านั้นเนาะสำหรับหมัดไฟนะคะ แต่รอบนี้ กลับมาน่าจะหมดเยอะเนาะ10 ครั้ง 179 เพชร ตีไปน่าจะประมาณ 3,000 ถึง 4,000 เพชรนะ หมัดไฟพี่ว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มเล่นๆกันดีกว่า ก็ 4 กาชาเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีของที่มันเป็นของย่อยได้ แล้วก็มีท่าหมัดอันนี้เนาะสำหรับกาชาที่ 3 เป็นท่าต่อยหมัดไฟโคตรเท่นะคะ แต่อันนี้คืออะไรอะเป็นเข็มกลัดโอ้สุ่มรหัส Free Fire ไม่มีเกลือราคา 49 บาท จะได้ ID อะไรไปดูกัน แจกวันละ 10 ID นะคะทุกคน เรามาสุ่มกันเลย ID ออกแล้วนะคะ รหัสที่ได้จะเชื่อมกับเฟซนะ เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกัน และนี่นะคะ ID งบ 49 บาท มีหมัดตามที่บอกเลยคุ้มมากทุกคน ได้รหัสจริงๆ ใครอยากสุ่มเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย เว็บนุกเกอร์โซนแจกจริงนะคะ รหัสจริงมีเครดิต จดทะเบียนการค้าแล้ว เข็มกลัดกระจกกระจกปะ รอบแรกศูนย์เพชร ปกติมันได้กาชานะ ทำไมรอบนี้ไม่ได้วะ พี่สุ่มไปแล้วมันไม่ได้กาชาเฉยเลย อะ ก็คือคนที่มีแล้วก็ ไม่ต้องสุ่มนะคะ โอเค มัน4กาชาแล้วมันก็มีในนี้ด้วยนะสำหรับหมัดไฟ ตีไปประมาณ 3,000-4,000 เพชร ได้แน่นอนหมัดไฟ เม็ดสุดท้ายน่าจะออกยากสุดนะ โอเค หมัดไฟเดี๋ยวพี่พาไปดูเป็นยังไง หมัดไฟ หมัดไฟเป็นอย่างนี้เลย เท่จัด นี่ ก็จะมีเปลวไฟออกมาหมัดไฟใจเร่าร้อนนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ก็เตรียมเพชรไว้เลย 3,000-4,000 เพชรนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็กิจกรรมที่มันจะเข้ามานะ ก็จะเป็นแจกแพ็คเสียงปิมคุงนะคะ มันสามารถใช้แผ่นเสียงของพี่ปิมคุงได้นะ แล้วก็ มันมีกิจกรรมที่แจกแบบพวกเป็นตั๋วอะไรอย่างนี้ได้อีกนะ มันจะเริ่มเข้ามาวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะคะ แจกฟรีนะคะ ไอวอล แล้วก็เป็น สะสมโทเค็นรับ ชุดผู้ชายด้วย แล้วก็ลอยกระทงก็อย่าลืมเข้ามารับนะคะทุกคน แล้วมันก็จะแจกอันนี้ด้วยนะ กล่องสิ้นใจ อย่าลืมเข้ามาเล่นกัน สังหารศัตรู 15 ตัวนะคะ ได้ไปเลย แล้วก็ โทเค็นนักมวยหุ่นกระบอก อันนี้เหมือนจะเป็นบูย่าพาร์ทนะ แล้วก็แลกรับชุดแม่มดริมน้ำนะคะ สามารถ มาเก็บโทเค็นได้เลย แล้วก็แลกเป็นชุดผู้หญิงไปนะคะ อย่าลืมนะกิจกรรมเดือนพฤศจิกายนนี้ที่จะเข้ามาเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
Don't believe Shiro.
สวัสดีค่ะ
When it comes to the Garcias, I'm the